ไปที่สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะฮะวันนี้มีการจัดประชุมใหญ่ประจำปีเตรียมหลายอย่างเลยนะครับก็นำโดยคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลครับนายกสมาคม แล้วก็มีสโมสรสมาชิก ที่เป็นสมาชิกสามัญ 43 ทีม กับสมาชิกสมทบ 13 ทีมเข้าร่วมประชุมด้วย คือวาระสำคัญในการประชุมเนี่ยเป็นการสรุปภาพรวมในปีที่ผ่านมาที่นักกีฬาไทยสร้างชื่อเสียงไว้เยอะเลย ได้ทั้งเจ้าเหรียญทองซีเกมที่เวียดนาม 4 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน แล้วก็ยังร่วมศึกโทมัสอูเบอร์คัพนะฮะที่สาวไทยไปคว้าเหรียญทองแดง ผลงานในการแข่ง World Tour Open ตลอดทั้งปีที่ดีเยี่ยม รวมไปถึงดาวรุ่งหลายคนก็สร้างชื่อเสียงอย่างต่อเนื่องนะฮะในระดับนานาชาติ ส่วนผลงานสมาคมก็ถือว่า success เลยประสบความสำเร็จในการพัฒนานักกีฬารวมถึงบุคลากรสู่ความเป็นเลิศ มีการจัดแมตช์ในประเทศ 23 รายการ อีเวนต์นานาชาติ 4 รายการ แล้วก็ยังมีการพิจารณาเห็นชอบแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับระเบียบหลักเกณฑ์การคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติ เยาวชนทีมชาติ ผู้ฝึกสอนตลอดจนการทดสอบการประเมินผลนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคุณสมบัติของนักกีฬานะครับ แล้วก็คุณหญิงปัทมาก็เสริมด้วยว่ามีการผลักดันอย่างต่อเนื่อง ให้คนไทยเนี่ยหันมาใส่ใจสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย ก็มีการนำกีฬาแบดมินตันเข้าไปมีส่วนร่วมในการสร้างสนามพื้นที่ลานกีฬา ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวสมาคมจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันแบดมินตัน Toyota Gazoo Racing Thailand International Challenge ครับ ชิงเงินรางวัลถึง 15,000 เหรียญสหรัฐก็ประมาณ 495,000 บาทนะฮะ งานนี้จะมี 18 ชาตินะครับ ส่งนักกีฬาเข้าร่วมชิงชัย แล้วชิงชัยเสร็จได้คะแนนสะสมอันดับโลกด้วย แข่ง 7-12 มีนาคมนี้ที่ Terminal 21 นครราชสีมาครับ